เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ มีข้าวเจ้ามะลินะครับสองสีแล้วครับผมนั่นก็คือข้าวเจ้าเมล็ดสีขาวนะครับ และก็ข้าวเจ้าเมล็ดสีดำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นข้าวเจ้ามะลินะครับอีกหนึ่งสีนะครับ นั่นก็คือข้าวเจ้ามะลิแดงครับผมนี่เนาะข้างในมีสีแดงครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากทุกแพลตฟอร์ม ทุกช่องทางนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับผมเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำครับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวมะลิของเราตอนนี้มีแล้ว2สีนะครับ นั่นก็คือข้าวมะลิสีขาวนะครับมะลิ 105 และก็มะลิกข15เนาะและนอกจากนั้นนะครับยังมีข้าวเจ้ามะลิสีดำนะครับกข83นะครับผมเนี่ยเนาะเป็นสีที่2นะครับแล้วก็วันนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นกันนะครับ อีกข้าวเจ้ามะลิอีกหนึ่งสีของเรานะครับ นั่นก็คือข้าวเจ้ามะลิแดงนะครับผมเนี่ยเนาะซึ่งแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับก็สรรหามาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ผมได้ให้เอาไปทำการเพาะปลูกกันนะครับผมแล้วตอนนี้เรามีครบทั้ง 3 สีแล้วนะนั่นก็คือข้าวเจ้ามะลิสีขาว ข้าวเจ้ามะลิสีดำและก็ข้าวเจ้ามะลิสีแดงนะครับ ส่วนข้าวเจ้ามะลิสีแดงนะครับ ผมมาใหม่ล่าสุดนะครับ รายละเอียดต่างๆสิเป็นยังไงนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวมะลิสีแดงนะครับ หรือว่าข้าวมะลิแดงของเฮานะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าข้าวมันปูครับพี่น้องครับพี่น้องสำหรับแฮปปี้การเกษตรของเฮากันนะครับ ก็ได้จากพี่น้องเกษตรกรเครือข่ายนะครับ จากจังหวัดลพบุรีเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ส่งมานะครับ เพื่อสิมาแบ่งปันให้กับพี่น้องป้องปายนะครับ เอาไปทำพันธุ์นะครับ เอาไปทำการเพาะปลูกนะครับ ผมต่อไปเนาะเอามาที่นี่นะครับมาเบิ่งลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเป็นตะสอนให้นะครับ ผมนี่ขนาดยังไม่ได้ทำการคัดเมล็ดนะครับ ซึ่งเฮาก็สิทำการคัดเมล็ดนะครับ กันต่อไปเนาะเพิ่งได้รับมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องครับนี่ เป็นข้าวเจ้าเปลือกเมล็ดสีขาวนะครับ ที่เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดยาว เม็ดยาวเรียวครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งมีความแตกต่างนะครับ จากข้าวมะลิ 105 นะครับข้าวมะลิ 105 สิมีลักษณะเม็ดสั้นก็ ส่วนข้าวมะลิแดงหรือข้าวเจ้ามันปูของเรานะครับ จะมีลักษณะเมล็ดที่ยาวแล้วก็เรียวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้านะครับที่ไม่ไวต่อแสงนะครับ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับผมมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับประมาณ 120 วันครับพี่น้องครับ เป็นข้าวที่เป็นยานะครับ หรือว่าธัญโอสถนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำนะครับ แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ จากเมล็ดสีขาวๆแบบนี้นะครับ เหมือนข้าวเจ้าทั่วไปทำไมถึงบอกว่า เป็นข้าวมะลิแดงนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราแกะออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ให้ทีมงานแฮปปี้การเกษตรเฮาได้ทำการแกะออกมาแล้วผลปรากฏว่า นี่ครับพี่น้องครับนี่คือลักษณะของเมล็ดของข้าวนะครับ ผมที่แกะเปลือกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ที่ไปที่มาของคำว่ามะลิแดงนะครับ ข้างในจะมีลักษณะสีแดงส้มๆแบบนี้ครับพี่น้องครับเห็นเนาะ ส่วนเมล็ดก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้เอาเปรียบเทียบให้พี่น้องป้องปลายได้เบิ้งนี่ครับ นี่ อันนี้คือข้าวเปลือก อันนี้ก็คือข้าวสารครับผมนี่นะครับสำหรับข้าวมะลิแดงของเราครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้มาบ่หลายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากที่จะได้ข้าวเจ้ามะลิแดงนะครับ หรือว่าข้าวมะลิแดงนะครับ หรือว่าข้าวเจ้ามันปู หรือว่าข้าวมันปูนะครับ ผมก็สามารถประสานมาได้นะครับ3หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เร็วที่สุดนะครับ เพราะมีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเห็นมาดูกันใกล้ๆนะครับ สำหรับข้าวเจ้าหอมมะลิแดงของเราครับผม